โอเคครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่าแผนเจ้าเล่ห์นะครับอ่ะอยู่กับอีเวนต์ฮาโลวีนเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับด่านนี้มีทั้งหมด3ด่านเนาะรู้สึกว่าด่านแรกจะให้แค่วิตามิน A แค่ ปะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ด่านแรกครับนอนเยอะทั้งโลกครับ ปกติผมก็นอนเยอะนะ วันละ1 ชั่วโมง <laughs> โอเคครับไปมา เอาเจ้าราชาปีศาจสินะงั้นเจ้าส่งของไหมครับ แล้วก็แคนแคนครับผมกดไม่ติดแฮะบายแคนแคน โอเค รถไฟไปครับไปชนหน่อยเร็วฟาร์มตังฟาร์มตังสวยครับผม ไปส่งของไปเพิ่มครับ นั่นแหละนั่นแหละไปช่วยกันฟาร์มตังหน่อยเยี่ยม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 แคนแคนไปเพิ่มครับผม แล้วก็เตรียมตัวปล่อยบาฮามุดครับน่าจะเคลียร์ไม่ยากครับเจ้าราชาปีศาจเนี่ยมันแค่5ดาวเองครับด่านนี้ โอเคเตรียมตัวเลยบามุดไปครับส่งไปครับส่งคืออะไรไปครับผม โอเคน่าจะจบแล้วครับเรียบร้อยครับราชาปีศาจไปแล้วครับ จบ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 เรียบร้อยเอามาเลยเอามาเลย อ่ะได้วิตามิน B B ก็แย่แล้ววิตามิน A ครับ ด่านต่อไปครับ มาครับด่านที่2ครับมหาสมุทรเจลลี่ครับ โอเคเจ้าหมาฟักทองสินนะงั้นรถไฟไปชนเลยครับ เยี่ยมมาก แคนแคนครับผมไปส่งของไปครับ โอเคมีหมาสีดำด้วยแฮะน่าจะไม่ยากครับด่านนี้ ฮิบิสึครับผม โอ้บอลบันสีดำสินะ โอเคครับไปรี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 บไปน่าจะปล่อยแคลรี่มาเนี่ย ชนมันรถไฟเยี่ยมยอดโอเคครับแคลรี่มาละเป่าตังหนึ่งรอบครับผม ผลักมันฮิบิสึผลักมัน ช็อกโกล่าไปครับ ไปส่งของไปครับเจ้าแคนแคนไปครับผมนั่นแหละโดนแคลรี่เผาไปเป่าตังอีกหนึ่งรอบครับ เผามันเผามันเผามันสวยครับไปส่งของไปครับ โอเคครับไม่น่ายากเหมือนกันครับด่านนี้ เรียบร้อยเจ้าเป็ดกระเด็นละ ไป <laughs> เจ้าเป็ดไม่ได้มีตัวเดียวแฮะ จัดมันเลยช็อกโกแลต บิซึมโอเค เจ้าดำเมื่อไรจะตายเนี่ยเจ้าบันบานสีดำเนี่ย เอาเลยแคลรี่สวยครับ รู้สึกว่าเจ้าสล็อตมันจะทุบรัวๆเลยแฮะ รถไฟไปครับผมชนสวย เดี๋ยวตัวบามุดต่อยเลยน้องต่อยเยี่ยมมาก บามุดต่อยไม่โดนโดนไหมเนี่ยเมื่อกี้ต่อยอะไรอะต่อยลมเหรอต่อยมันสวยครับ ไปมาไม่หยุดจริงๆแฮะไอเป็ดบ้านเนี่ย บามุดผมไปแล้วครับ นะค่อยๆดันไปครับใกล้จบละใกล้จบละ ชนเยี่ยมยอด ปืนใหญ่ไปครับบึ้ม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 โดนแคลรี่เผาไป ตายยังไม่ตายครับโอ้มันอึดนะเนี่ยมันอึดเหมือนกันนะเนี่ยแคลรี่เผาต่อครับสวยครับโอเคสล็อตไปแล้วครับแต่บันบันยังไม่ไปครับสึกเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย โอเครถไฟไปชนเลยน้องนั่นแหละเหมือนไม่มี damage เลยรถไฟเนี่ย เรียบร้อยครับรถไฟผมไปละ ฮิบิสึมาเพิ่มอีกหนึ่งครับผมเนี่ยนานจนได้ฮิบิสึมาอีกหนึ่งแล้วเนี่ย ไปเร็ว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 รีบจบรีบจบรีบจบเรียบร้อยยังไม่ตายอีกโอเคครับมันไปละจบบ้านเลยจบบ้านเลย รีบจบรีบจบลุงงี้แม่ปล่อยบาฮามุดก็ดีครับเอาปล่อยบาฮามุดมาเคลียร์บ้านดีกว่าน่าจะคุ้มกว่าครับ อ่ะจบละรอบนี้ได้แล้วครับ วิตามิน B ครับอันต่อไปก็น่าจะเป็นวิตามิน C ครับ ไปครับ ด่านที่3ครับผม โลกที่หยุดนิ่ง มีเจ้าตัวแท่งไฟด้วยแฮะ เจ้าหมานะมันเป็นสีดำหรือเปล่านะ ปาตังก่อนครับหนึ่งรอบรถไฟไปครับชน สวยไม่ตายด้วยโอตังเลยแคนแคนไปครับผม โอเคแคนแคนก็มีบัฟตังเหมือนกันแต่แคนแคนไม่ได้ตบ แย่ละส่งของมาเลยแล้วกันนะโอเคครับไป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 ปล่อยให้หมดเลยครับเดี๋ยวจะแพ้เอาครับฮีไปซื้อไปครับผม โอเคครับตบมันแคนแคนสวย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 ไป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 แคนแคนไปเพิ่มครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรถไฟไปครับชนสวย ไม่ตายโอ้โหเอ้ยปาตายอีกหนึ่งรอบครับผม อ๋อลืมไปว่าเจ้าหมานั้นมันตีเป็นเวฟนี่วะ โอ้โห แย่ละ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  โอเคครับรีบเคลียร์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  โอ้ยนกฮูกมาตีโดนบ้านผมลาก่อนครับเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวไปจัดเซตใหม่แป๊บหนึ่งครับมาเจอกันใหม่ครับ โอเคครับมาใหม่อีกหนึ่งรอบนะผมนึกว่านกฮูกมันเป็นตัวดำเนาะมันเป็นตัวลอยเฉยเลย โอเคครับมาปาตังหนึ่งรอบครับโอเคครับแคนแคนไปเพิ่มครับผม ไวขึ้นเยอะเลยพอมีพิซซ่าเนี่ย โอเคครับน่าจะเคลียร์ไม่ยากครับงั้นช็อกโกแลตไว้ก่อนนะครับแคลรี่ไว้ก่อนครับผม ไป มาละอ่ะไอเจ้าหมีข้างบนนั้นเป็นห้าธาตุเลยเนาะ <laughs> ตามตัวมันเลย ไป ชนมัน สวยครับ ไป ต้องปล่อย เจ้าแมวปลาหมึกเป็นระยะระยะไว้กันเวฟครับผม ทุบมันพิซซ่าสวยงามครับ ทุบรัวๆเลยน้องอ่ะไอตัวปัญหามาละเจ้า แมวที่มาจากมาริโอเจ้าแมวเจ้าหญิงพีชหรือเปล่า <laughs> ใช่หรือเปล่า ไป ช่วยเคลียร์หน่อยเร็ว บึ้มมันบึ้มมันบึ้มมันช็อกโกแลต สวยครับโอเคเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่มาเพิ่มอีกแล้ว มาจบมันจบมันจบมันรีบเคลียร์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  บึ้มมันอีกทีหนึ่งช็อกโกแลตบึ้ม สวยครับผม อยากจะปล่อย carry จังเลยอ่ะแต่ไม่มีตังค์ครับไม่มีใครตายเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีตังค์ใช้ บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยช็อกโกแลตบึ้มหัวมาหน่อยเร็ว บึ้มมันบึ้มมันสวยครับตายยังเว้ยอึดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย โอเคครับเจ้าแมวปลาหมึกผม มาเพิ่มหน่อยเร็วน้องน้องช้าไปแล้วน้อง เดี๋ยวมันตี wave ได้เนี่ยเราจะสวยบึ้มสวยครับ carry มาแล้ว carry มาแล้วน่าจะจบครับน่าจะจบอะ จบหรือเปล่านะไม่รู้ครับรู้สึกว่ามันเริ่มตันมาได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยช็อกโกแลตไปแล้วเฮ้ย <laughs> เย่ละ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 ชนรถไฟ สวยครับไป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  นั่นแหละ carry เผารัวๆอยู่ห่างอย่างห่วงครับไปเจ้าพิซซ่าไปเพิ่มครับต้องเอาพิซซ่ามาช่วยเคลียร์เจ้าช็อกโกแลตมานะครับ พิซซ่าเร็วนายช่วยเคลียร์หน่อยเร็วนั่นแหละอย่างน้อย carry ก็เผาห่างๆยังห่วงได้ครับ โอเคครับไปไปไป แคนไปเพิ่มครับเจ้าปลาหมึกไปเพิ่มครับผม เร็วรีบไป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  มัน wave มาแล้วมัน wave มาแล้วมัน wave มาแล้วโอ้ย carry ผมกระเด็นแล้วครับเฮ้ยช่วยเคลียร์หน่อยเร็ว โอเคครับโอเคโอเคโอเค โอเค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 ก็แย่แล้วครับเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ไปเลยช็อกโกแลตครับนะ น่าจะเคลียร์ไม่ยากแล้วไงล่ะชนมันรถไฟชนสวยครับผมตายยังไม่ตายแฮะเอ้ยหรือว่า ไอ้ เจ้าแมวเจ้าหญิงพีชนั้นมันเป็นบอสเลย มันถึงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับไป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 รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ปืนใหญ่ไปก่อนครับไปเคลียร์พวกตัวเล็กๆก่อน โหยไอหมาฟักทองนั่นก็อึดเอาเรื่องนะเนี่ย ชนมันสวยครับเผา carry เรียบร้อยจบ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 ไปจบบ้านเลยไปจบบ้านเลย แล้วให้เลือดถ่านมาตั้ง1 ล้าน จะเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ย โอเคครับน่าจะจบไม่ช้าไม่ช้าหรือไม่ยากไม่ยากครับผม จบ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 รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์รีบเคลียร์ ดูซิรอบนี้จะได้อะไรที่รู้ๆก็คือ30กระป๋องแมวแน่นอนครับ ให้เดาก็น่าจะเป็นวิตามินซีครับผม รีบเคลียร์เลย อ่ะจบเรียบร้อยครับ วิตามินซีจริงด้วยแล้วก็30กระป๋องแมวครับผม โอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ โอเคครับตอนแรกผมนึกว่ามันไม่มีมงกุฎเนาะดันมี3มงกุฎอีก แล้วอย่างเถื่อนด้วยนะโอเคครับไปเล่นตาสุดท้ายของ3มงกุฎกันเลยดีกว่าครับผม อ่ะ ต้องใส่สุดจริงๆครับถ้าไม่ใส่สุดนี่แพ้แน่นอนครับผม โอเคครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป <laughs> แค่มงกุฎแรกก็แทบตายครับนี่3มงกุฎเนาะ โอเค มาเลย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  บ้าเอ้ย โอเคครับไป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 ว่ายน้ำไหมครับ เฮ้ยกดไม่โดนไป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  โอเคโอเค ไหวครับไหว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  โอ้ยผมเคลียร์มาไม่ได้โอ้มันตีบ้านผมแล้วเฮ้ยโอ้แย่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 เรียบร้อยครับเนี่ย ถ้าไม่ใส่สุดนี่แพ้แน่นอนครับ อีกรอบครับผม โอเคครับรอบนี้จะไม่ปล่อยซากิไปก่อนนะ เดี๋ยวปล่อยแคลรี่ก่อนแล้วกันนะครับ จะไหวไหมเนี่ย เรายังเถื่อนอะไปเจ้ามนุษย์เงือกครับผมบึ้ม อย่าเพิ่งตายน้องเอ้ยคือโอ้โห มาถึงมาเล่นผมก่อนเลยมาเล่นผมก่อนเลย แย่ละแย่ละแย่ละ มนุษย์เงือกสวยครับโอเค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  รอบนี้ขอเป็น น้องแคลรี่ก่อนแล้วกันนะครับโอ้ยังเถื่อนอะ <laughs> ไม่ใส่สุดนี่แพ้ครับเลยก็แพ้ต้องใส่สุดครับด่านนี้ สำหรับผมนี่สุดๆยากมาก ถ้าสำหรับคนอื่นน่าจะง่ายอยู่ครับไปแคลรี่ไปครับ ได้อยู่โอเคโอเคนกฮูกไปแล้วครับ มา ปัญหาคือช็อกโกแลตจริงๆครับผมช็อกโกแลตที่ตกปัญหาสุดๆเลยครับสำหรับผมเนี่ย ไปไปไปช็อกโกแลตไปครับโอเคโอเคโอเคน่าจะได้อยู่ครับผมน่าจะชนะครับ โอ้ยขอ30กระป๋องแมวเด้อขอหน่อยเด้อ <laughs> เรียบร้อยหมดหมดหมดเจ้าพวกหมีไปละ ปัญหาคือตัวแท้งมันนี่แหละไอหมาบ้านั่นโอเคครับไปอีกหนึ่งครับเจ้าหมาบ้านั่น ไปไปไปรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบจบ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 เอา30กระป๋องแมวครับ โอเคครับประมาณนี้น่าจะโอเคละ จบเลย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 เรียบร้อยโดนไปดิโดนไปดิอ่ะแล้วก็เจ้าหญิงพีชนั้นน่าจะ ไม่ขนามือแล้วครับถ้าเคลียร์เจ้าหมานั้นได้เนาะ โอเคครับน่าเหลือตัวสุดท้ายละอ่ะจบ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 น้องซากิไปเพิ่มครับผม ยิงสวยครับโอเคครับผมไปลากาลากาลาใกล้จบละถ้าเคลียร์เจ้าหญิงพีชนั้นได้ก็จบแล้วครับ มาเหลือเจ้าหญิงพีชคนเดียวละ ใกล้แล้วครับไปไปทุกคนทุกคนโอเคครับเรียบร้อยครับเจ้าหญิงพีชไปละ น่าจะเคลียร์บ้านชิวๆครับรอบนี้ มา เคลียร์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 ทุกคนมารีบเคลียร์เราเร็ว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 ปล่อยแมวไม่ได้เลยฮะ อ่ะเร็ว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 ใกล้จบละใกล้จบละใกล้จบละ โอเคครับผมจบเรียบร้อยครับมาเลย30กระป๋องแมวสุดท้ายครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ